บัตรคนจน บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ เช็คด่วน เงินพิเศษ ห้าร้อย บาท โอนงวดแรกแล้ว วันนี้ ผมก็จะมาขอเล่าให้ฟัง ถึงเรื่องเกี่ยวกับบัตรคนจน บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ ตามที่ครม.ได้มีมติเห็นชอบนะครับ โครงการเพิ่มกำลังซื้อนะครับ ชื่อโครงการว่า เพิ่มกำลังซื้อนะครับครม.มีมติเห็นชอบโครงการเพิ่มกำลังซื้อ โดยมีนโยบายนะครับ เพิ่มเพิ่มเงินนะครับจำนวน ห้าร้อย บาท ให้กับผู้ที่ถือบัตรคนจนหรือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ โดยจะมีการมอบนะครับ เป็นจำนวนเงิน ห้าร้อย บาทต่อคนต่อเดือน เป็นเวลาทั้งหมด สาม เดือน โดยมีกำหนดจ่ายดังนี้ เดือนตุลาคม เดือนพฤศจิกายน และเดือนธันวาคม โดยกำหนดโอนเงินดังนี้ครับ เดือนตุลาคมโอนไปแล้วนะครับ เมื่อวันที่ แปด ตุลาคม หกสาม เดือนพฤศจิกายนจะโอนเข้าบัญชีหรือโอนเข้าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐวันที่ หนึ่ง พฤศจิกายน หกสาม เดือนธันวาก็จะโอนในวันที่ หนึ่ง ธันวาคม หกสาม เช่นเดียวกัน เป็นระยะเวลา สาม เดือน ผู้ที่ได้รับสิทธิ์คือผู้ที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจนนั่นเอง โดยบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจนสามารถแบ่งออกเป็นสองประเภท คือผู้ที่มีรายได้เกิน สามหมื่น บาทต่อปี และผู้ที่มีรายได้ไม่เกิน สามหมื่น บาทต่อปี เดิมบุคคลเหล่านี้จะได้รับเบี้ยเดือนละ หากเป็นผู้ที่มีรายได้เกิน สามหมื่น จะได้รับเบี้ย สองร้อย บาทต่อเดือน ส่วนผู้ที่มีรายได้ไม่เกิน สามหมื่น บาทต่อปี จะได้รับเบี้ย สามร้อย บาทต่อเดือน แล้วเงินเพิ่มพิเศษนี้จะมอบให้กับทั้งสองกรณีรายละเท่าใด กล่าวได้เลยว่าจะเพิ่มให้กับทั้งสองกรณีรายละ ห้าร้อย บาท สองร้อย บาทบวก ห้าร้อย เท่ากับ เจ็ดร้อย บาท ส่วนผู้ที่มีรายได้ไม่เกิน สามหมื่น บาทต่อปีจะได้รับ สามร้อย บวก ห้าร้อย บาท เท่ากับ แปดร้อย บาท ที่สำคัญ เงินที่โอนเข้านี้นะครับ ดอกจันไว้เลยนะครับ ว่าไม่สามารถกดเป็นเงินสดได้นะครับ ไม่สามารถกดเป็นเงินสดได้ ต้องใช้ในการรูดซื้อของในร้านธงฟ้าเท่านั้น และที่สำคัญหากใช้ไม่หมดนะครับ จะไม่ได้รับการทบไปยังเดือนต่อไปนะครับ ก็จะถูกตัดในทันทีและท้ายที่สุดนี้ผู้ที่ได้รับสิทธิ์ในผู้หรือผู้ที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐอยู่นะครับ หากผู้ใดที่กำลังถือสิทธิ์บัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจน ก็อย่าลืมไปใช้สิทธิ์รูดซื้อของกันนะครับ